5 เทคนิคในการถ่ายรูปบ้านคอนโด เพื่อนำไปโพสต์ขายหรือปล่อยเช่าอย่างง่ายๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแป๋วจะขออนุญาตเอาเทคนิคดีๆนะคะ 5 เทคนิคในการถ่ายรูปบ้านหรือคอนโดนะคะ ในการที่จะนำไปโพสต์ขายหรือปล่อยเช่าอย่างง่ายๆ แบบฉบับนายหน้าอสังหามือใหม่กันค่ะ โอเคนะคะ เทคนิคแรกนะคะที่เราจะไปดูกันนั่นคือ เทคนิคเรื่องของการที่ แสงธรรมชาตินะคะ แสงธรรมชาตินี่สำคัญมากเลยนะคะ แสงที่จ้าเกินไปจะทำให้ภาพนั้นดูขาวโพลนเพราะฉะนั้นแสงที่สมควรที่จะใช้นะคะ คือเป็นแสงที่เป็นแสงธรรมชาติ แสงอ่อนๆยามเช้าๆหน่อย หรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะเนาะตรงนี้ก็ลองไปดูนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของห้องอาจจะดูมุมอะไรที่มันแสงมันเข้ามาแล้วเวลาเราถ่ายเนี่ยมันทำให้ภาพดูนวลและสวยงามมากขึ้นนะคะ อันนี้คือเทคนิคแรกนะคะ ในเรื่องของแสงธรรมชาติค่ะ ส่วนเรื่องที่2นะคะ เทคนิคที่2นะคะเป็นเรื่องของการที่การจัดสมมาตรของภาพนะคะ ภาพนั่นเอง การจัดสมมาตรของภาพนะคะ จะมีทั้ง2ด้านคือแนวตั้งและแนวนอนนะคะ ซึ่งแนวตั้งนะคะก็คือเวลาจะถ่ายรูปนะคะ ถ้าจะให้ดีถ้ากล้องของเพื่อนๆนะสามารถที่จะกดเป็นตัว glitter ได้นะคะ สามารถกดที่เป็นตารางดูช่องเนาะ ซึ่งเนี้ยจะเป็นการวัดได้ว่าสมมติว่าเราถ่ายภาพไปนะคะ ภาพที่ได้จะให้ตัวเสาลักษณะเสาว่าเพดานเขานะคะ ที่ตั้งฉาก 90 องศากับพื้นนะคะ แล้วก็ตัวแนวนอนนะก็คือเป็นตัวของพื้นด้านบนและด้านบนและด้านล่างนะคะของเขาเนี่ยจะไม่มีพื้นด้านบนและด้านล่างเนี่ยโอเวอร์มากจนเกินไปเอาให้วางให้เขาสมมาตรกันเป็นแนวขนานอย่างนี้กันนะคะเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคที่2ซึ่งจะทำให้เราสามารถถ่ายภาพแล้วเห็นมุมกว้างมากขึ้น แล้วก็มีภาพที่ดูสมมาตรแล้วดึงดูดตาไป พาเราไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะจะเป็นภาพที่น่ามอง และนี่คือเทคนิคที่2ขององค์ประกอบของการจัดภาพนะคะ ต่อไปนะคะนั่นคือเทคนิคที่3นะคะ ของเรานั่นคือ การที่ถ่ายภาพน่ารักน่ารักมุมเล็กๆน่ารักน่ารักของห้องหรือว่าของบ้านเรานะคะ อย่างเช่นมีอะไรบ้าง อย่างเช่น มุมที่มี ตุ๊กตาวางน่ารักน่ารักมีแจกันดอกไม้วางอยู่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะไปถ่ายตรงนั้นกันนะคะ ซึ่งเวลาที่เราถ่ายออกมาแล้วให้ถ่ายแบบ close up เข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมที่มีต้นไม้แล้วมีตุ๊กตาเล็กๆนั่งอยู่ อันเนี้ยเวลาถ่ายเราถ่ายแบบ close up ใกล้ๆนะคะ ซึ่งจะทำให้ดูบ้านนั้นรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาอบอุ่นมากขึ้นนั่นเองไม่แข็งกระด้างเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่3ของเรานะคะ เทคนิคที่4นะคะ จะเป็นในเรื่องของการที่เราถ่ายภาพส่วนกลางนะคะ เราจะมีนิติบุคคลแล้วจะเป็นที่ส่วนกลางนะคะ อย่างเป็นพวกสระว่ายน้ำเป็นมุมเล็กๆน่ารักๆเป็นมุมสระว่ายน้ำเป็นมุมต้นไม้ เป็นมุมที่อาจจะมีคนกำลังว่ายน้ำอยู่แล้วเราไปถ่ายมันจะทำให้ หรือว่าเป็นมุมที่มีสิ่ อำนวยความสะดวกต่างๆ ในของโครงการนั้นนะคะ ของส่วนกลางหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องซาวน่าหรือว่าห้องออกกำลังกายฟิตเนสสระว่ายน้ำตรงนี้ที่เราถ่ายมานะคะ มันจะทำให้ตัวเป็นตัวดึงดูดความสนใจมากขึ้นนะคะ ภาพทำไมภาพนั้น หรือว่าโครงการเนี้ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองค่ะ มาถึงเทคนิคที่ 5 นะคะ เทคนิคที่ 5 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ เราจะต้องมีเราถ่ายภาพมาแหละหลายภาพเลยแต่ละมุมแต่ละห้องนะคะ เราจะต้องมีหนึ่งภาพเป็นภาพที่จุดเด่นเลย จุดเด่นของห้องห้องนี้เลยนะคะ เป็นภาพจุดไคลแม็กซ์เลยที่เราดูแล้ว เป็นมุมกว้างเราถ่ายแล้วสวยห้องมุมนั้นนะคะ อาจจะเป็นห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ ซึ่งบางทีการที่เราถ่ายห้องนั่งเล่นนะคะ เราจะรู้สึกว่าเวลาเราดูเนี่ยเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเหมือนกันได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนนะคะ เมื่อเราได้มองที่ไปห้องนั่งเล่นเนาะซึ่งภาพนี้ก็จะเป็นตัวที่เราดึงเราไปสู่ภาพอื่นต่อไป อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เราไว้ที่ภาพแรกของที่เราโปรโมทที่เราถ่ายลง ไม่ว่าจะเป็นเพจหรือโซเชียลต่างๆ นั่นเองค่ะ เราก็จะสรุป 5 เทคนิคในการที่ถ่ายรูปบ้านหรือคอนโดในการเอาไปขายโพสต์ขายหรือปล่อยเช่านะคะ อย่างง่ายๆนะคะ อย่างแรกคือเรื่องของแสงธรรมชาตินั่นเองนะคะ เป็นคนเป็นแสงช่วงเช้าๆหน่อยแสงอ่อนๆหรือว่าช่วงเย็นนะคะ 2 คือเรื่องขององค์ประกอบของภาพต้องครบต้องแนวตั้งเนี่ย90 ตั้ง 90 องศา และแนวนอนก็คือควรสมมาตรกันนะคะ ระหว่างพื้นด้านบนและตัวของเพดานด้านบนและพื้นด้านล่างนั่นเองนะคะ ในส่วนที่ 3 นะคะ ควรจะเป็นเรื่องของการที่ถ่ายภาพมุมเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ แจกันต้นไม้ใบ แจกันต้นไม้ตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะ มุมเล็กๆ น่ารักๆถ่ายแบบ close up นั่นเองนะคะ ส่วนที่ 4 นะคะจะเป็นในเรื่องของการที่ถ่ายพื้นที่ส่วนกลางนะคะ จะทำให้ภาพโครงการนั้นดูมีชีวิตชีวาแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะคะ และในส่วนที่ 5 นะคะ ภาพทั้งหมดที่เราถ่ายมานะคะ ควรจะมีภาพที่เป็นจุดเด่นนะคะ อาจจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องอะไรที่เราถ่ายแล้วดูแล้วเรารู้สึกว่าเรารีแลกซ์เหนื่อยจากการที่เหนื่อยจากการทำงานมาแล้วเราได้พักผ่อนเนี่ยค่ะ ภาพนั้นจะเป็นตัวชูโรงที่พาเราเข้าไปกดคลิกสู่ภาพต่อๆไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็แต่หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยติดตามแล้วก็มากดให้กำลังใจย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะบายสวัสดี